สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทั้งหลาย เอา คือเว้าคือคณะปฏิวัติแท้บัดนี้ <laughs> วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอการ อุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้านี้ก็มีกะปิ คัตเตอร์ แล้วก็ใบคัตเตอร์คมๆ มื้อนี้มาเฮ็ดต่อตอน อือ ต่อตอน ต่อตอนกิ่งมะม่วง นี่ไงมาแล้ว ถุงพลาสติกด้วย กะปิเอามาเร่งราก ฟาง ฟางมามัด ต่อตอน ก็มีขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาต้องดึงออกก่อนเด้ ดึงดึงดึงออกให้มันเป็นขุยๆแล้วก็กรรไกรตัดตัดตัด ให้มันเป็นขุยๆแล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ อันนี้ฉันแช่น้ำไว้ แช่ทั้งหมดเลยหรือจะดึงออกก่อนค่อยแช่ ก็ได้นะคะ วันนี้จะตอนกิ่งมะม่วง ตอนกิ่งมะม่วงเขียวเสวย มันพอดีตอนไม่แก่จัดไม่อ่อนจัด พอดีตอน ทำต้อตอนแล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดูต่อไปนะคะ ตอนนี้มีต้อตอนแล้วเราจะไปตอนเพราะว่าเราแช่น้ำแล้วหมักแล้ว หมักด้วยน้ำยาเร่งรากก็กะปิ กะปิของเรายี่ห้ออะไรก็ได้กะปิ กะปิสำหรับเร่งราก ตอนกิ่งมะม่วงเขียวเสวยวันนี้ จะตอนให้ดูนะคะ ยายเฮ็ดได้บ่ซุแนวเอาโลด <laughs> ตอนกิ่งมะม่วงเคยตอนมาแล้วก็มีราก ซื้อเขาแล้วมันแพง กิ่งใหญ่สองร้อยห้าสิบ กิ่งเล็ก ห้าสิบบาท แล้วก็เสี่ยงต่อการที่จะไม่ไม่ติด ช่วงตอนกิ่งมะม่วงที่ดีที่สุดไม่ใช่หน้าฝนนะ ช่วงหน้าที่มันมี หน้าหนาวช่วงที่มันมีลูกแล้ว มีมีผลแล้วมะม่วงเนี่ย เราจะตอนหน้าหนาวเป็นดีที่สุด ถ้าหน้าฝนน้ำเยอะรากไม่ออก นะคะเคล็ดลับก็คือไม่ใช่หน้าฝน เราทำต้อตอนไว้แล้วเราก็จะ เอาไปตอนให้ดูที่ต้นมันเลยนะคะอีกสักครู่นะคะ ลืมบอกไปค่ะพี่น้อง ต้อตอน เคยได้ยินไหมคะ ต้อตอน ต้อตอนก็คือ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าว แช่น้ำไว้ เป็นเดือน แล้วก็ใส่ถุง แล้วก็เอาน้ำยาเร่งรากใส่ ก็กะปินิดหน่อย เจือจางใส่แล้วก็แช่ไว้ เราจะไปตอนกิ่งมะม่วง กิ่งมะนาว ก็อาศัยต้อตอนแบบนี้คือของใหม่ ต้อตอนนี้แบบใหม่ แต่โบราณเขาเอากาบมะพร้าวไปหุ้ม ใส่กิ่งก้านมะนาวมะม่วงได้เลย แต่สมัยใหม่เขามีต้อตอนคือเตรียม อืม ภาษาใหม่วัยรุ่นคงไม่รู้ต้อตอน เตรียม มันถึงไม่ยาก ไม่เสียเวลา แล้วก็กรีดแล้วก็เอาหุ้มมัดเลย เดี๋ยวก็ไปดูหน้างานแล้วกันเนาะ เตรียมใบมีด อืม ยังไงก็ต้องเตรียมใบมีดก่อนให้คมกริบ คัตเตอร์ที่ไม่เข้าไม่คม ก็เปลี่ยนเป็นใบใหม่ ใบมีดโกนใหม่เพื่อจะไปตอนให้ เอ่อ ต้นไม้เราจะไม่มีสนิม ปราศจาก เอ่อ สิ่งเจือปนต่างๆ ให้มีเฉพาะดิน ขุยมะพร้าว และก็สารเร่งราก นะคะ ห่อหัวปั่น โอ้ ไม่ใช่อะไรหรอก มันหนาวอยู่ หน้าหนาว เอ่อ ที่มีแผลนี้ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ใช่วันนี้ ตั้งหลายวันแล้ว แผลนี้ ได้แต่ใดมา <laughs> ไม่ใช่ ที่ฉันทำงานไปบางทีเผลอเลอมันก็ไม่ไผ่กรีดบีดบาด ไม่ใช่มีด ไม้ไผ่บาดนิดๆหน่อยๆ หายแล้วล่ะ หายแล้ว แผลแห้งแล้ว เออ บางคนคิดว่าอะไร แผลนะคะ แผล ทำงานมันก็มีแผล อืม นักรบก็ย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดา แล้วก็ดิฉันจะเปลี่ยนใบคัตเตอร์นะคะ ใบเก่ามีสนิมเอาออก เดี๋ยวต้นพืชเราจะไม่มีรากสวยเพราะมีสนิม ต้องเอาใบคัตเตอร์ออกก่อนนะคะ วิธีเปลี่ยน ที่เปลี่ยน เปลี่ยนใบคัตเตอร์ดิฉันจะไปเตรียมเพื่อสำหรับจะตอนกิ่งมะม่วง เอาใบเก่าออก ออกก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เอาเผื่อไว้ ไปปาดอย่างอื่นได้ ที่มีสนิมนี่อย่าใช้เลย แต่ถ้าเราจะเอาไปกรีด ดินทรายเออ ดินทรายฝน กรีดดิน มันก็ใช้ได้เหมือนเดิม บางอย่างก็ต้องใช้มีดที่คม มันคมมากนะคะเนี่ย แต่มันมีสนิมไม่เฉย ทีนี้เราก็เปลี่ยน เอาใบใหม่ใส่ ให้ระมัดระวังนะคะ เด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ทำดีกว่า ก็เอาใบใหม่ ใบใหม่ บางอันมันซ้อนกันเด้อ ใบมันใหม่ บางอัน ซ้อนกันเข้าเคลือบน้ำมันมาไม่ให้มีสนิมน้ำมันกันสนิม แต่บางทีมันก็ซ้อนกันหลายๆอัน ก็ระมัดระวังในการเปลี่ยนนะคะ เด็กๆ อย่าทำเลยทำไม่เป็นให้ผู้ใหญ่ทำให้นะคะ แต่นี่ดิฉันจะไป ตอนกิ่งมะม่วง ก็เลยต้องเปลี่ยน ใบคัตเตอร์ใหม่ เปลี่ยนให้เบิ่งนี่แหละ เปลี่ยนให้ดูเลย คลิปนี้ไม่ตัดต่อ เพราะว่า มันต่อเนื่องกัน ตัดต่อไม่มาก งานต่อเนื่องกัน ก็ใส่คัตเตอร์ไป ก็เอาท้ายมันใส่ได้เลย งานช่างเล็กๆน้อยๆทำได้ทำ น่ะแน่นแน่นเอียดเลย แต่เสียดายที่ยังไม่มี มันมันไม่มีที่ล็อกตรงนี้มันหาย แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ได้แน่นมากคัตเตอร์ตัวนี้ใช้มานานยี่สิบปีแล้ว ใช้คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด สไตล์ยายนี้ เรียบร้อย มะม่วงต้นนี้พันธุ์เขียวเสวยค่ะ มะม่วงพันธุ์เขียวเสวย วันนี้ดิฉันจะตอนให้ดูนะคะ ตามขั้นตอนที่เคยทำมาและมีราก ไปขยายพันธุ์ ต้นใหม่ได้ ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่ หลายปีแล้ว เราจะเลือก ตอนกิ่งที่มันไม่แก่จัด อย่างนี้แก่จัดไม่ตอน อย่างนี้ก็แก่จัดก็ไม่ตอน เราตอนกิ่งที่แก่ ไม่มากแล้วก็อ่อนไม่มาก อย่างวันนี้ดิฉันจะ ตอนกิ่งนี้นะคะท่านผู้ชมใกล้ๆนี่ อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวจะทำให้ดูตามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็ริดใบออกก่อนเพื่อไม่ให้เกะกะ ตรงนี้ค่ะ ดูนะคะ มีตา มีตาของ เอ่อใบตาของต้นมะม่วง เขียวเสวยต้นนี้จะได้หลายกิ่งอยู่ เพราะมันต้นใหญ่นะคะ เคยตอนแล้วก็ได้ผลมาหลาย หลายกิ่งแล้ว อันนี้พอดีพอดี ไม่แก่จัด ไม่อ่อนจัด กลางๆ ขั้นตอนแรกนะคะ อย่างอุปกรณ์ที่เตรียมมานั่นแหละค่ะ ขั้นตอนแรกก็ควั่นก่อน ควั่นเอาเปลือกออก ทางด้านหลังนะคะดิฉัน ตอนไว้หลายกิ่ง เหมือนกัน ไว้ลุ้น ว่ารากอันไหนจะออกก่อน เพราะน้ำยาเร่งรากก็มีหลายแบบ วันนี้เร่งรากโดยกะปิ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ตอนแรกก็ควั่น เลือกกิ่งที่เหมาะสม ที่ได้สัดส่วนที่งามหวังจะเอาไปปลูกในอนาคตเมื่อมันรากออก รากมันจะออกอยู่ควั่นข้างบน เราจะควั่นสองครั้ง ครั้งแรกอยู่ควั่นข้างบน อันที่สอง ก็ควั่นข้างล่าง เสร็จแล้วควั่นบนล่างเป็น เป็นบ้องแล้ว แล้วก็กรีดกรีดเพื่อดึงเปลือก เปลือกออก เปลือกของต้นมะม่วง กรีดนะคะกรีดตรงๆแล้วก็ตรงนี้ดีตรงนี้ ตรงนี้อยากทำมาก แกะ แกะแล้วมันก็จะออกอย่างนี้ค่ะเปลือกมัน เปลือกของกิ่งมะม่วง แล้วมันก็จะ เป็น กลมๆ ตามที่เราควั่นไว้ ต้องระวังมือด้วยนะคะ ไม่เป็นไร ระวังมือด้วยเพราะว่าคมมาก หล่นก็มี แกะไปแกะมามันก็หล่น เป็นอย่างนี้นะคะ แกะแล้วก็ทิ้ง มันก็จะได้ขาวๆแก่นของมะม่วง แล้วก็เอาคมมีดคัตเตอร์ด้านคม ไม่ ไม่ ไม่เอาด้านคม เอาด้านสัน ขูด ขูดเยื่อออกก่อน เยื่อน้ำเลี้ยงไม่ให้เขาเดิน เราจะตัดวงจรการเดินน้ำจากข้างล่างขึ้นข้างบนเสียงลมดังวึดวึด ทีนี้เราก็เอาต้อ ต้อที่เราเตรียมไว้ ต้อตอนที่เตรียมไว้มากรีด จะกรีดให้ดูนะคะ กรีดจากข้างบนลงข้างล่าง มันจะมีน้ำหมักอยู่ในนี้ ที่ ที่เราแช่ไว้ น้ำหมักก็จะไหลทิ้งก็ไม่เป็นไร กรีดเลยนะคะ กรีดอย่างนี้นะคะ กรีดลงมาระวังมือด้วยนะคะ ดิฉันถึงว่าให้เอาคัตเตอร์ใหม่มันกรีดง่าย กรีดลงมาลึกๆ กรีดแล้วเราก็แหวกออก กรีดลึกๆนะคะ กรีดแล้วก็แหวกออก ขอเวลาก้มกรีดข้างล่าง เพราะว่าไอ้ข้างบนกลัวโดนมือ กรีด กรีดแล้วเราก็แหวะ แหวะออกอย่างนี้นะคะ แหวะออกอย่างนี้นะคะ เพื่อจะเอาไปใส่หุ้มกับกิ่งของมะม่วง ก่อนที่จะหุ้ม อย่าลืม ใส่ยาเร่งรากด้วย ก่อนที่เราจะมาหุ้มกิ่งนะคะ เราก็ใส่ยาเร่งราก ยาเร่งรากก็คือกะปิที่เราเตรียมมากะปิ เป็นอย่างนี้นะคะ ยาเร่งรากนะคะ แล้วก็เอาคัตเตอร์ก็ได้ คัตเตอร์ป้าย ป้ายกะปิออก ไม่เอาเยอะนะคะ ไม่เอาเยอะ เอาประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทา ทาตรงค่อนข้างบนนะ ไม่ใช่ค่อนข้างล่างนะคะ ทาตรงค่อนข้างบนนะ เอามือเกลี่ยๆก็ได้ เอามือเราเนี่ยทาเร่งรากด้วยนะคะ ทากะปิเพื่อเร่งราก น้ำยาเร่งรากคือกะปิ สูตรอื่นๆบางคนจะใช้น้ำยาเร่งรากที่ซื้อตามท้องตลาดก็ได้ ก็แล้วแต่สะดวกของใครของเรานะคะ เสร็จแล้ว ก็หุ้มได้เลย เอาต้อตอนหุ้มได้เลย แล้วก็เตรียมเอาฟางมามัด ต้อตอน ต้อตอนหุ้มได้เลย ต้องเตรียมฟางด้วยนะคะ เมื่อกี้ฟาง ลมพัดแรงมันหล่นไปไหนละฟาง ฟางที่เตรียมมานะคะ ร่มซาอย่างเนาะ ร่มซาคนหลายใจ <laughs> ฟางที่เตรียมมา แล้วก็จะพันแล้วก็ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นเลยนะคะ มาแล้ว ฟางเส้นใหญ่แล้วก็แบ่งเป็นสองฟางที่ยาวตัดครึ่งก็ได้ ก็หุ้ม วิธีหุ้มนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ หุ้มให้เอาที่เราแหวะมาทางเราเพื่อจะรู้ว่ามันหุ้มได้ไหม เราจะได้ดูไม่ให้หุ้มกลับหลัง หุ้มมาทางที่เราเห็นด้วย เออ มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆดิฉันไม่มองข้าม หุ้มแล้วก็บีบแน่นๆนะคะ บีบแน่นๆ บีบแน่นๆเพื่อเราจะมัด ใช้ฟางมัด มัดให้แน่นเลยนะคะ การตอนต้นไม้นี่ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ผู้หญิงเราก็ทำได้เหมือนกันไม่ยาก แน่นเลยมัด มัดเงื่อนตายเลยเด้อ มัดแน่นเลยไม่ต้องรูดเพื่อเราจะแงะดูไม่ต้องเลย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เกือบเดือนนะคะพี่น้อง เราก็ลด ลดน้ำนะอย่ามาลดตรงนี้มันนะ ไม่ให้ลดน้ำตรงนี้นะคะให้ลดตรงโคนต้นมะม่วง เดี๋ยวเขาก็จะ ขึ้นมาเอง แร่ธาตุอาหารต่างๆที่เราลดที่เง่ามันมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอง เราไม่มัดอย่างนี้ฮะยังไม่เสร็จมัดอีกตอนหนึ่ง เหมือนเลยเหมือนข้าวต้มมัดเลยพี่น้อง รอดูประมาณยี่สิบห้าวัน รากเขาก็จะเดิน มันก็จะขาวๆรากเขาจะงอกออกมาตรงนี้ ถ้าเราทำหลายๆอัน ก็เอาไปขายได้ หรือเอาไปแจกลูกหลานเหลนโหลนเออไป พันต่อๆไปโดยไม่ต้องไปซื้อต้นมัน ที่เป็นอยู่ตามท้องตลาด ต้นใหญ่ๆเขาจะขายสองร้อยห้าสิบต้นเล็กก็ห้าสิบบาท อย่างต้นนี้ดิฉันจำได้ว่าเคยซื้อมาห้าสิบบาท ปลูกสองต้นเหลือหนึ่งต้น ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นสวนใหญ่ก็ถึงว่ากันใหม่แต่เอาต้นเขียวเสวยต้นนี้ให้ดูก่อนนะคะ เสร็จแล้ว อย่าลืมนะอย่ามารดน้ำตรงนี้นะคะให้รดน้ำที่เง่ามันเง่าต้นเขียวเสวยเลย เง่าต้นมะม่วงนะคะ เขาเจริญเติบโตเขาก็จะ ทำให้ รากออกมา ที่กิ่งที่เราตอนไว้อยู่ในนี้มีหกเจ็ดอัน ที่ฉันตอนไว้ อันนี้ตอนใหม่ล่าสุด อันนั้นก็ตอนกำลังรอรอดูว่ารากเขาจะเดินไหมถ้ารากเดินก็ไม่ต้องมาแงะเด้อ เดี๋ยวรากเขาจะเดินมันก็จะเป็นขาวๆแถวๆเนี้ย ถ้าเราแงะบ่อยมันจะไม่เดินเลยนะคะมันจะ ไม่ได้ผล การตอนครั้งนี้ก็ไม่ได้ผล เราก็ไม่ต้องมาแงะดู มองด้วยสายตา นะคะเพราะว่าเราผูกเงื่อนตายฟางไว้แล้วแน่นมาก แต่ละอันละอันเออมีตอนแบบโบราณด้วยนะคะพี่น้องลืมบอก อ่าตอนแบบโบราณอยู่นี่ค่ะ อ่ามาดูชม ตอนแบบสมัยเก่าที่ดิฉันเคยทำมา อยู่ตรงนี้ นี่ไง เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ไง ตอนแบบโบราณคือไม่ต้องทำต้อตอน นี่ ไม่ต้องทำต้อตอน มัด เอาขุยมะพร้าวดึงออกด้านยาว แล้วมาหุ้มแล้วก็มัด เอาดินใส่ข้างในนิดนึง มีดินนะคะในนี้ ค่ะ นี่คือตอนแบบโบราณ เป็นอย่างนี้ค่ะ ดิฉันมัดฟางเยอะเฉย นี่คือตอนแบบโบราณ ไม่ต้องใช้ต้อตอน ไม่ต้องใช้ถุง นี่อันนึง อันนี้กำลังรากเกิด รากขาวๆกำลังออกมา อ่าดิฉันตอนไว้เยอะอยู่ หลายอัน ไอ้ข้างบนสูงๆก็มี นี่ไงคะ อันนึง เห็นไหมคะ ถึงไหมเนี่ย เออ นี่ไง อยู่ตรงนี้ กำลังรอดูรากมัน อยู่ข้างในก็มีอีกหลายอัน ต่อตอน ตอนแบบตอนแบบโบราณ อันไหนจะได้ผลดีกว่ากัน ก็วิจัย วิเคราะห์อีกแหละ ศึกษาพัฒนาไปเรื่อยๆ นี่คือเงาเขา เงาเขาก็ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ เพราะว่าแถวนี้เป็นป่า ป่าละเมาะหลังบ้าน สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอการตอน ต้นมะม่วงเขียวเสวยไว้ เพียงแค่นี้นะคะ ใครมีอะไรหรืออยากถาม ยังสงสัยอยู่ว่าทำเร็วเกินไปหรือเปล่า หรือว่าไม่เข้าใจ ให้ถามมาได้ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ คอมเมนต์แต่ถามได้เลย แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มีหลายๆตอนที่มีความรู้เพื่อมาเสนอพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลาย ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อทุกตอนจะได้ไม่พลาด สวัสดีค่ะอ่าถ้าราก ถ้ารากออกแล้ว อ่าลืมบอกไปเด้อ แถมแถมแถม มีแถมงานนี้มีแถม ถ้ารากออกแล้ว ก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดตรงนี้เลย นี่ สมมติว่ารากออก เออ ตอนนี้มัน มันใกล้จะออกแล้วล่ะ ดิฉันตอนแบบโบราณเนี่ย ตัด เคล็ดลับก็คือ อย่าตัดกลางนะคะ ให้ตัดข้างล่าง นี่เหมือนเหมือนกิ่งนี้ อ่ะ เอากิ่งนี้ กิ่งนี้เห็นชัด ถ้ารากเขาเดินนะคะพี่น้อง นี่ถ้ารากเขาเดิน มีรากแล้ว รากเขาก็จะอยู่แถว ข้างปลาย ไม่ใช่รากอยู่ทางโคนนะคะ รากอยู่ทางปลาย ปลายของยอด เราก็ตัดข้างบนนะคะ ตัด ตัดตรงที่มาจากต้นใหญ่ เคล็ดลับก็คืออย่าตัดกลางของที่เราตอนไว้เด้อ ต้อตอนเนี่ยอย่าตัดกลางนะคะ ให้ตัด นี่เหมือนกับกิ่งนี้ รากเดินสะดวกเมื่อไหร่ดิฉันก็จะตัด ตรงนี้ นำเอาไปปลูก ลงดินได้ เหมือน เหมือนที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ดูได้ชัดเจนมากเลยเนี่ย อ้าว วันข้างหน้า มีรากแล้ว ก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตัดกลางต้อตอนเด้อ ตัดตรงนี้เด้อ ข้างล่าง